นตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่นะคะ
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะ
ผู้สื่อข่าวรายงานแบบนี้ค่ะหลังจากประชุมเสร็จแล้วเนี่ยเป็นภาพที่ออกมานะคะก็
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพี่ปุณปุณ CS กันเช่นเคยนะครับ
มีท่าทีแล้วก็สีหน้ายิ้มแย้มต่างจากตอนที่เดินเข้าร่วมประชุมค่ะ
วันนี้เนี่ย ถามว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำอะไรนะคุณผู้ชมครับเห็นมานั่
วันพรุ่งนี้มีประชุมครม.นะครับ แค่ลุ้นว่าจะนั่งกันตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ
งอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมครับก็คือวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิว
อันนี้ก็น่าติดตามแล้วนะครับ
สัตว์เลี้ยงของผมนะคุณผู้ชมครับ
แต่จะเข้าครม.เข้าทำเนียบหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามวันพรุ่งนี้นะครับ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่ามันคือสัตว์เลี้ยงอะไรนะคุณผู้ชมครับ
ส่วนผบ.ตร.
สัตว์เลี้ยงที่ผมจะมารีวิวในวันนี้เนี่ยก็คือ
ป้ายแดงคนใหม่เป็นคนที่ 13 ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติ
ผีเสื้อหนอนมะนาวนะคุณผู้ชมครับ นี่เดี๋ยวขอหยิบกล่องมาก่อน
หรือว่ากตช.มีมติเป็นเอกฉันท์
นี่ครับผู้ชมครับนี่ก็คือผีเสื้อหนอนมะนาวนะผู้ชมครับนี่
เลือกคนนี้ครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์
คือหน้าตาของเจ้าผีเสื้อที่ผมเลี้ยงในวันนี้นะผู้ชมครับเพิ่งได้มา
รองผบ. ตร. เป็นผบ.ตร. คนที่ 13 เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่
สดๆ ร้อนๆนะอันนี้ไม่ได้จากการสั่งซื้อนะผู้ชมแต่เนี้ย
38 อาวุโสอยู่ในอันดับที่ 2 เหลืออายุราชการอีก
คือมีญาติผมคนหนึ่งคือเขาส่งมาให้ผมนะผู้ชมแล้วก็บอกให้ผมมาเลี้ยงดูนะผู้ชมครับ
1 ปีนะครับ ซึ่งจะไปเกษียณในปี 2566 เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่
นี่ดูลักษณะของผีเสื้อนะผู้ชมครับสีสวยมาก
22 นะครับรุ่นเดียวกับพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผบ.
นี่ อันนี้น่าจะเป็นผีเสื้อกลางวันนะผู้ชมครับชื่อแบบว่าเป็นผีเสื้อหนอนมะนาว
ตร.คนปัจจุบัน แล้วก็เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 38 มีชื่อเล่นว่าเด่น
นี่คือมันยังเป็นดักแด้อยู่นะผู้ชมครับ
นักข่าวก็จะเรียกว่าบิ๊กเด่นนะครับเกิดเมื่อวันที่ 3 กันยายน
นี่ ตรงนี้เขาก็มีข้อมูลเพิ่มเติมนะผู้ชมครับเดี๋ยวกันขอแกะออกก่อนครับ
ปี 2506 จบระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์เสนาเสนี
ตรงนี้เขามีข้อมูลเพิ่มเติมคือเขาบอกว่าเริ่มเข้าดักแด้ตั้งแต่วันที่
รุ่นที่ 9 นะครับ
22 สิงหาคมนะครับวันที่เดื
ปริญญาตรีรัฐประศาสนศาสตร์จากโรงเรียนนายร้อยตำรวจ
อน
รุ่นที่
8 ปี 65 นะผู้ชมครับคือเขาบอกว่าระวังมด
38 จบปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์จาก City University
ไม่ต้องให้อาหารวางในอุณหภูมิปกตินะผู้ชมครับ
ประเทศสหรัฐอเมริกา จบหลักสูตรของ FBI
คือไอ้ดักแด้หนอนผีเสื้อตัวนี้คือผมไม่ต้องให้อาหารอะไรมันเลยนะผู้ชมคือ
หลักสูตรควบคุมฝูงชนจากประเทศสหรัฐอเมริกา
ปล่อยจนกว่ามันจะกลายเป็นผีเสื้อนะผู้ชมครับ
ปัจจุบันนะครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์เป็นนักแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการศูนย์บริหารจราจรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ส่วนนี้ก็จะเป็นใบคู่มือเกี่ยวกับเจ้าผีเสื้อตัวนี้นะผู้ชมครับ เขาก็
ขับเคลื่อนแผนนโยบายงานด้านจราจรภาพรวม
จะบอกรายละเอียดเรื่องวงจรชีวิตเรื่องไข่หนอนดักแด้ตัวผีเสื้อ
การพัฒนาระบบฐานข้อมูลใบสั่ง เพื่อเป็นฐานข้อมูลประวัติการทำผิดกฎจราจรในภาพรวม
แล้วก็ส่วนนี้เขาก็จะบอกความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงตั้งแต่ตอนที่มันเป็นไข่นะผู้ชมครับ
แล้วก็สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับกรมการขนส่งทางบก เพื่อใช้มาตรการปรับคะแนนพัฒนาฐานข้อมูลอุบัติเหตุทางถนน
นี่คือหน้าตาของเจ้าผีเสื้อนะผู้ชมครับนี่ คือจะเป็นไข่แล้วก็หนอนแล้วก็ดักแด้และตัวเต็มวัยอะไรงี้ก็ว่ากันไปนะผู้ชมครับ
ให้เป็นฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์สามารถประมวลผลได้ในทันที นอกจากนี้เสนอแก้ไขกฎหมายว่าด้วยจราจรทางบก
ส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นเกร็ดความรู้นะผู้ชมครับ
และระบบที่เกี่ยวข้องเพื่อให้สอดรับกับหลักสากล
ก็จะเป็นพวกความรู้เกี่ยวกับปีกบนปีกล่างนะคุณผู้ชมครับ
มุ่งเน้นการป้องกันอุบัติเหตุเช่นการเพิ่มโทษ
แล้วก็
ผู้กระทำผิดซ้ำข้อหาขับรถในขณะเมาสุรา
เป็นหนอนที่กินใบพืชตระกูลส้มเช่นมะนาวมะกรูดส้มโอนะผู้ชมครับ
การเพิ่มโทษในข้อหาฝ่าฝืนเครื่องหมาย และสัญญาณจราจรและการแก้ไขกำหนดอัตราความเร็ว
นี่ ตอนที่มันเป็นหนอนอยู่เนี่ย
การขับรถให้เหมาะสมนะครับ
ถ้าเกิดว่าใครปลูกพวกมะกรูดมะนาวส้มโอที่ต้องระวังตัวหนอนนิดนึงนะ
ก่อนหน้านี้ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์พรบจราจรทางบก
เพราะว่ามันจะไปกัดกินนั่นเองนะผู้ชมครับ
ที่เตรียมจะใช้วันที่ 5 กันยายนเรื่องนั่งกับศพครับแล้วก็ต้องรัดก็รัดเข็มขัดท่านก็ออกมายืนยันแล้วนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวหนอนกันเลยนะผู้ชมผมจะให้ผู้ชมดูใกล้ๆนะ ดูตรงนี้
ว่านั่งใน3คน
ตัวหนอนตอนนี้กำลังเข้าดักแด้นะผู้ชมครับ
ไม่ต้องรัดเข็มขัดไม่ผิดกฎนะครับ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ยังทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่า ดักแด้เนี่ยมันมีอะไรแหลมๆโผล่ออกมานะผู้ชมครับ
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
เพราะว่า
ขับเคลื่อนการจัดทำระบบการรับแจ้ง
มันน่าจะกำลังจะกลายเป็นผีเสื้อนะผู้ชมครับมันก็เลยมีไอ้แหลมๆนี่โผล่ออกมานะผู้ชมครับ
ความดูแลออนไลน์ คดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีผ่านเว็บไซต์เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนแก้ไขปัญหาที่ไปรวมตัวผ่านทางออนไลน์
ถ้ามันกลายเป็นผีเสื้อเมื่อไหร่ผมค่อยมาอัปเดตอีกทีนึงแล้วกันเนาะผู้ชมครับ โอเค เราไปสัตว์ตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะผู้ชมครับ
โดยสำหรับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์เหลือเวลาในตำแหน่งผบ.ตร.
ก็คือตัวนี้ผมเอาขอไว้ก่อนนะผู้ชมครับ
อีก1 ปีนะครับ
กับไอ้เจ้าผีเสื้อตัวนี้นะผู้ชมครับไป
ซึ่งจะทำหน้าที่ หลังจากนี้ไปจนถึงปี 66ครับ
ส่วนสิ่งมีชีวิตตัวที่สองที่ผมเลี้ยงเอาไว้เนี่ยก็จะเป็นนี่ครับ
13 เห็นนะค
นี่เลยครับผู้ชมครับนี่ก็จะเป็นด้วงนะผู้ชมครับด้วงแรดมะพร้าวนะผู้ชมครับ อันนี้ผีเสื้ออันนี้ด้วงนะผู้ชมครับนี่ดูรูปร่างของมันนะผู้ชมครับอันนี้เป็นด้วงแรดมะพร้าวนะผู้ชมครับไม่ใช่ตัวใหม่นะผู้ชมเป็นตัวเก่านะผู้ชมแต่ผมแค่ไปซื้อตัวเมียมาเฉยๆนะผู้ชมครับให้มันผสมพันธุ์กันแล้วก็เพาะไข่เอาไว้นะผู้ชมครับเผื่อปีหน้าผมจะได้เห็นการเติบโตของตัวด้วงเหมือนกับเจ้าผีเสื้อตัวนี้นะผู้ชมครับ อันนี้เนี่ยเป็นด้วงตัวเก่านะผู้ชมครับถ้าเกิดใครจำได้เนี่ยคือคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้รีวิวไปแล้วก็ย้อนกลับไปดูนะผู้ชมครับคลิปที่ผมรีวิวด้วงแรดมะพร้าวที่ผมสั่งมานั่นแหละคลิปนั่นแหละก็คือตอนนั้นผมสั่งมาแค่ตัวเดียวนะผู้ชมครับเป็นตัวผู้แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปสั่งตัวเมียมาเพิ่มนะผู้ชมครับเพิ่มอีก2ตัวก็ร้านเดิมเดี๋ยวผมจะให้ดูท้ายคลิปนะผู้ชมครับว่าเขาชื่อร้านอะไรผู้ชม ก็จะได้ไปสั่งนะเผื่อผู้ชมที่มาดูช่องผมใหม่ๆนะผู้ชมครับโอเค เดี๋ยว เรามาดูส่วนตัวของตัวด้วงกันเลยนะผู้ชมครับนี่ เวลาผมคือไอ้กล่องอันนี้เนี่ยคือถามว่าผมไม่ได้มาไงก็คือเดิมทีเป็นกล่องสีแดงนะผู้ชมครับแต่อันนี้เนี่ยผมได้ไปหากล่องมาใหม่นะผู้ชมครับก็คือเป็นกล่องพลาสติกแบบนี้นะผู้ชมครับคือบังเอิญเนี่ยผมไปเห็นในบ้านมาก็เลยให้ พ่อผมใส่มาให้นะผู้ชมครับใส่ดินใส่ตัวด้วงนะคือพอเวลาได้ตัวด้วงตัวสองตัวนี้มาปุ๊บผมก็ปล่อยมันเอาไว้นะผู้ชมครับแล้วก็มาอัดคลิปให้ผู้ชมดูนะผู้ชมครับนี่เป็นแบบนี้นะกล่องนี้เนี่ยคือลักษณะของกล่องเนี่ยก็จะมีรูข้างบนนะผู้ชมครับแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นอาหารไก่นะผู้ชมครับ มันเป็นอาหารไก่ที่พ่อผมหามาได้แล้วเอามาใส่ให้ตัวด้วงนะผู้ชมครับพอหลังจากที่ผมได้ตัวเมียมาเนี่ยผมก็เอาไอ้สองตัวเนี้ยผมก็เอามาใส่กล่องอันนี้นะผู้ชมครับแล้วก็มีรูให้มันนะผู้ชมแล้วก็ใส่อาหารไก่ให้มันเพื่อเป็นวัสดุรองพื้นนะผู้ชมครับ กลิ่นก็อาจจะเหม็นนิดนึงนะถ้าเกิดใครมาดมตรงรูนะผู้ชมครับมันก็เป็นไม่เป็นเรื่องปกตินะผู้ชมครับที่อาหารพวกวัสดุรองพื้นมันจะเหม็นนะผู้ชมครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะผู้ชมครับ เปิดให้ดูตัวด้วงนะที่ผมเลี้ยงเอาไว้ ตั้งแต่คลิปที่แล้วถ้าใครจำได้นี่ เป็นด้วงแรดมะพร้าวนะผู้ชมครับตอนนี้ผมสั่งตัวเมียมาเพิ่มนะจากที่บอกไปเมื่อกี้ผมเอาเริ่มจากผมจะเริ่มรีวิวจากตัวใหญ่ก่อนนะคือตัวผู้ครั้งที่แล้ว นี่ครับผู้ชมครับดูหน้าตาของมันนะ
คุณผู้ชมครับไปต่อกันที่อีกหนึ่ง
แต่ตรงคอมันเนี่ยผมแนะนำนะว่าอย่าไปจับนะเพราะว่ามันอาจจะหนีบเราได้นะผู้ชมตรงคอ
เลี้ยงวัวคนหนึ่ง
นี่ครับก็จะคล้ายๆกับกวางชนอะไรแบบนี้นะผู้ชมครับ
แล้วก็ซ้อมเป็นทาสอยู่ในคอกเลยนะครับ
ดูครับอันนี้น่า
แล้วก็ทำการล่ามโซ่ก่อนที่เขาจะตัดสินใจครั้งสำคัญ
จะเป็นตัวผู้นะผู้ชมครับนี่ดูเขานี่ เห็นเขาไหมครับนี่
ในชีวิตของเขานะครับแหกค อกออกมาคุณผู้ชมครับ
คือตอนที่ผมจะเอาออกมาทุกครั้งผมจะต้องเป่าก่อนนะผู้ชมครับ
ไปโรงพยาบาลไม่
แล้วก็อีกเรื่องนะผู้ชมครับเรื่องเล็บของมันนะ
เจ้านายของเขา
ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่จับมันเนี่ยก็ต้องจับตรงเขานะถ้าเกิดจับแบบผมเนี่ยมันอาจจะโดนเล็บคมๆได้นะผู้ชมครับผมก็เคยโดนมาหลายครั้งแต่ตอนนี้ผมโดนมาจนชินแล้วนะผู้ชมครับผมก็เลยสามารถที่จะจับแบบนี้ได้
ออกจากมือของ
อันนี้เป็นตัวผู้คุณผู้ชมครับไอตัวผู้ครั้งที่แล้วที่สั่งมานะ
กินข้าวพี่วันเลยได้กินข้าว แม่กินข้าวลงมาเลย
นี่ครับผู้ชมครับนี่ อันนี้ผมขอเก็บตัวผู้ก่อนนะผู้ชมครับเก็บตัวผู้ลงกล่องเดี๋ยวเรามาดูตัวเมียกันบ้างนะผู้ชมครับนี่อันนี้คือตัวเมียนะผู้ชมครับ โอ้ โอ้โอ้โหไอตัวเมียนี่ชอบเดินนะผู้ชมครับนี่คือตัวเมียนะผู้ชมครับตัวเมียจะเข่าสั้นกว่าตัวผู้นะนี่ดูเขาตัวเมียดิสั้นมากครับผู้ชมครับนี่ดูเขาตัวเมีย นี่ครับนี่โอ้โห คือตัวเมียเนี่ยจะเดินไม่หยุดเลยนะผู้ชมครับไอเจ้าด้วงตัวนี้ เดี๋ยว
นี่คุณผู้ชมครับดูสภาพตามเนื้อตามตัวของเด็กเลี้ยงวัวคนนี้นะครับ
ผมเอามาเกาะนิ้วกันดีกว่านี่คือเจ้าด้วงแรดมะพร้าวตัวเมียนะผู้ชมครับเขาจะสั้นมาก
ซ้อมทุบตี
เขาจะสั้นกว่าตัวผู้นะครับ
จักรยานยนต์หลบหนีออกมานะครับ
นี่ดูลักษณะของมัน
นายทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่5ค่ายธนทัศน์ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 2
ก็น่ารักดีนะผู้ชมครับตัวป้อมๆ แต่ว่าเวลาจับเนี่ยก็คือผมแนะนำว่าอย่าไปจับตรงข้างหลังนะผู้ชมครับถ้าเกิดจับตรงข้างหลังของตัวด้วงเนี่ยมันอาจจะถีบมือเราออกไปได้นะแล้วก็ไม่แน่มันอาจจะร่วงลงพื้นได้นะผู้ชม
ปีหรือเรียกสั้นๆว่าแมนนะครับ
ผมขอบอกเลยว่า3จุดเนี่ยอันนี้ห้ามจับก็คือ1ตรงคอพับของมันไม่งั้นมันอาจจะหนีบได้นะผู้ชมครับหรือไม่ก็จับข้างหลังมันก็ห้ามจับนะผู้ชมครับหรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่มืออ่อนแรงเนี่ยหรือว่าใครที่ผิวบางเนี่ยหรือว่าผิวไม่หนาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะจับเล็บของตัวด้วงได้นะเพราะว่าเล็บของแมลงพวกนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวเจ็บมากนะครับ
แล้วก็ล็อกกุญแจอย่าง ตามตัว
ย้ำไว้ก่อน3อย่างนี้
ทำร้าย
คือ1เล็บของมัน2คอของมัน
และเห็นบอกว่าอด
3หลังของมันนะผู้ชมครับถ้าเกิดใครจับแล้วมันอาจจะถีบออกได้นะ
ใช้ครีมเนี่ย
เพราะมันจะไม่เหมือนกับพวกแมลงทับพวกด้วงปีกแข็งพวกผีเสื้อแมงปออะไรพวกนี้นะ
ความหิวจากการสอบถามที่มาที่ไปของแมน
ไอตัวเมียเนี่ยมันจะชอบเดินนะผู้ชมครับนี่ไอตัวใหญ่ตัวผู้นะ
ว่าทำไมถึงมาอยู่ในสภาพแบบนี้
ผมเอามันมาเกาะที่นิ้วทั้ง 2ตัวเลยดีกว่าเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะผู้ชมครับ
เพิ่งหลบหนี จากที่ถูกล่ามโซ่แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายจับขังไว้ในคอก
ขอเอาตัวผู้มาก่อน นี่ครับผู้ชมครับนี่ก็คือด้วงแรดมะพร้าวตัวผู้กับตัวเมียนะผู้ชมครับนี่
เบ้าหน้าแล้วก็ปล่อยให้อดข้าวอดน้ำมา2
ครับผม
วันจนทนไม่ไหวครับ
นี่
จึงพยายามดึงโซ่จนหลุดแล้วก็ไปเจอรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านมาขอความช่วยเหลือ
สวยมากครับผู้ชมครับ น่ารักมาก
จากเจ้าหน้าที่ทหารหลังจากทหารให้การช่วยเหลือกำลังจะประสานตำรวจ
ถ้าใครสังเกตดีๆนะผู้ชมครับตรงหนวดของมันเนี่ยจะเป็นสีแดงนะ
พยาบาลสะเดา
ถ้าใครสังเกตดีๆมันจะมีสีแดงอยู่ตรงปลายหนวดด้วย
ขาแขนหักหรือไม่
นี่ครับนี่ อุ้ย
ภายนอกภายในฟกช้ำหรือเปล่า
มันเริ่มจะ หาตัวเมียแล้วครับผู้ชมครับ
ในแมนคุณผู้ชมครับ
ตัวผู้เริ่มจะหาตัวเมียนะผู้ชมครับนี่คือตัวผู้กับตัวเมีย
ผมกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยเพราะเจ้านาย
นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะผู้ชมครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะโอ้มันเกาะโอ้ยโอ้ยล่วงแล้วผู้ชมครับ
ซะด้วยซ้ำไป
ล่วงใส่ขาผมเลยผู้ชม
ออกนอกพื้นที่โดยเร็วที่สุดถึงขนาดติด ต่อเพื่อนให้มารับแล้วก็พาออกจากพื้นที่อำเภอสะเดา
ผมเก็บตัวเมียดีกว่า
และก็ไม่ขอเปิดเผยนะครับว่าจะไปรักษาตัวที่ใด
เอาตัวผู้มาด้วย โอ้ยเล็บ
เนื่องจากกลัวนายจ้างจะตามไปเจอและจะถูกจับขังและซ้อมทรมานอีกนะครับ
โอเคครับผู้ชมครับ อุ้ย
ค่ะส่วนทางคดีตำรวจทราบเรื่องแล้วนะคะเพราะว่าทางตำรวจโทบัญชาใหม่เจริญผู้กำกับการสภ.
เอาล่วงอีกแล้ว โอ้ย ชอบล่วง
สะเดามีการสั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวนสภ.สะเดาค่ะลงพื้นที่ไปนะคะไปตรวจค้นที่บ้านเช่าไม่มีเลขที่อยู่ภายในซอย 12 ตำบลสำนักข้ามอำเภอสะเดาค่ะซึ่งอยู่ตรงข้ามกับคอกเลี้ยงวัวที่นายทองแดงถูกล่ามโซ่เอาไว้
ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะก็แค่อยากจะมารีวิวผีเสื้อหนอนมะนาวกับไอ้เจ้าด้วงสองตัวที่ผมเลี้ยงมาในวิดีโอที่แล้วนะผู้ชมครับแต่ว่าวิดีโอที่แล้วเนี่ย
มีการคุมตัวคนเลี้ยงวัวชนประมาณ 6-7 คนมาทำการสอบสวนนะ ว่าหนึ่งในนั้นชื่อว่านายขจรศักดิ์สุวรรณอายุ 20 ปีคนนี้
ผมเลี้ยงมาแค่ตัวเดียวนะแต่ว่าคราวนี้ผมสั่งตัวเมียมาเพิ่มนะผู้ชม
ให้การรับสารภาพค่ะ
เพราะว่าผมกะจะเพาะด้วงไปเลยนะผู้ชมครับก็เลยสั่งตัวเมียมาเพิ่มนะผู้ชมครับ
ว่าเขาเป็นคนจองทองแดงล่ามโซ่ไว้ที่หน้าบ้านเช่าแล้วก็ลงมือทำร้ายร่างกายจริงเพราะว่าสองสัปดาห์นี้
ผมจะให้ดูร้านนะผู้ชมครับร้านที่ผม สั่งไอ้เจ้าด้วงตัวนี้มานะผู้ชมครับแต่ว่าไอ้ร้านที่สั่งหนอนผีเสื้อนี้มาก็คือผมไม่รู้นะผู้ชมจะต้องไป
เป็นน้องชายนักการเมืองท้องถิ่นด้วย
ถาม ญาติของผมเองนะผู้ชมครับที่เขาเป็นคนสั่งด้วงไม่ใช่สั่งด้วงที่เขาเป็นคนสั่งหนอนผีเสื้อนี้มานะผู้ชมครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูร้านที่เขาขายด้วงนะผู้ชมครับแล้วก็ร้านเดิมแหละ
ทั้งหมดไปสอบสวน
ครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูก่อน นี่ครับผู้ชมครับนี่ก็คือร้านที่เขาขายด้วงนะผู้ชมครับ ก็จะเป็นร้านเจ้าเก่านะผู้ชมครับนี่ครับนี่คือเป็นร้านนี้นะผู้ชมครับนี่ลอง ก็คือตอนนี้เนี่ยที่ผมกำลังโชว์ชื่อร้านเนี่ยผู้ชมครับ ผู้ชมก็ แคปหน้าจอแล้วก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยครับผู้ชมครับนี่ เปิดร้านแล้วนะครับนี่คือร้านเขาไม่มีชื่อนะผู้ชมครับคือเขาจะบอกแค่ราคา200 บาทอะไรอย่างนี้นะผู้ชมครับปี59ตัวผู้บวกตัวเมียอะไรประมาณนี้นะผู้ชมครับ ตอนนี้รีบแคปหน้าจอกันเลยครับผู้ชมครับ
ข่าวค่ำคืนนี้อยู่กับเราสองคนดิฉันนลินทร์สิงหพุทธา
โอเคผู้ชมครับก็คือ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผู้ชมครับกับการรีวิว
FM 96 ค่ะ
ผีเสื้อหนอนมะนาวและด้วงแรดมะพร้าวของผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ชอบให้ก็ไลค์ใช่ให้ก็แชร์นะผู้ชมครับก็ฝากแชร์วิดีโอนี้ให้คนอื่นดูด้วยนะผู้ชมครับถึงคลิปวิดีโอของผมนะผู้ชมครับจากช่องพี่ปุณปุณ CS นะผู้ชมครับก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ไปแล้ว